สวัสดีครับมาดูผลของหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายนี่ของวันพุธจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ ของ 3 รอบนะครับนิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งกันว่าใน YouTube กับ Facebook นี่ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับ ปีละ 600 บาท ตามอัดได้ทั้งปีนะครับ เลขของวันพุธคือเลข 40 นะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 40 บวก 24 ได้ 64 นะครับ 40 ลบ 24 ได้ 16 นะครับ คือกดตั้งแต่ 1617 ไล่ไปถึง 3839 4041 ไล่ไปถึง 6364 นะครับ ครบครบคือ 49 ตัวนะครับ ครบครบคือ 49 ตัวนะครับ แต่ตอนกดในเว็บจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเขาเองได้นะครับ ก็มาถูกที่รอบแรกเลยคือนิเคครับนิเคบ่าย2ล่าง 24 นะครับ ก็ถูกนิเคไปเลยนะครับ ถ้านิเคถูกคือปลอดภัยที่สุดคือหยุดหยุดนะครับ ถ้านิเคไม่ถูกค่อยเบิ้ลทบมาที่จีนมาที่ฮั่งนะครับ โอเคนะครับผมขอจบคลิปผมเพียงแค่นี้นะครับ